สวัสดีครับผม พบกับตีบวกเดอะซีรีส์ part ที่ part ที่สามแล้ว ใช่หรือเปล่า ใช่ครับ part ที่สามนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่หมู่บ้านเกตหิมะนะครับผม อ่ะซึ่งนี่เลยครับ วันนี้นั่นเองนะครับ เราจะมาตีบวกอย่างเดิมคือตีบวกอาวุธครับ นอกจากตีบวกอาวุธนั่นก็คือ การตีบวก นี่เลยนี่เลยนี่เลย ของตำนานอย่างต่างหูทานเหมันนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่านานๆที เอ๊ะไม่ใช่นานทีดิ เรียกว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ย เป็นครั้งแรกที่ผม drop ได้ ของตำนานนะครับผม ซึ่ง มัน drop ได้ครั้งแรกอะมันยังแบบมีความเกรงๆอยู่อะนะ ผมก็ไปตีเล่นๆสักบวกหกก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอกัน เราจะมาเริ่มกันที่ตีอาวุธก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไฮไลท์หลักของเรา ไฮไลท์หลักของคลิปนี้ก็คือการตีบวกต่างหูทานเหมัน ไปดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้คลิปนี้โคตรตื่นเต้นเลยนะครับ <laughs> ก่อนอื่นเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเขาแนะนำครับ อันนี้คือชุดที่ทำให้เรา drop ได้นะครับ เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับ อันนี้คือชุด อ่า ชุดนักเรียนนะครับ กับหมวกหูโบชมพูนะครับ เป็นชุดที่ทำให้ผม drop ได้ของตำนานนะครับ จากการ อ่าลงดัน ลงดันแบบ bot อ่ะ ของกองเรือทะเลใต้วีรชนนะครับสิบรอบ นะครับสิบรอบด้วยกัน ลงเวลาตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งน่าจะเกือบเกือบพอดีเลยแหละนะครับก็ประมาณตีหนึ่งกว่าๆตีหนึ่งสามนาทีนะตีหนึ่งสามนาทีนะครับผมลงเวลานั้นเลย ก็เดี๋ยวเรามาตีบวกกันครับ ขั้นแรกเลยนะครับ สิ่งที่เรามีในตอนนี้เดี๋ยวเราซ่อมก่อน สิ่งที่เรามีตอนนี้ก็คือเป็นวัตถุดิบสำหรับที่จะซ่อมไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่เกี่ยวนี่สำหรับซ่อมบวกสิบห้า สองแสนเนี่ยโคตรยากเลยเลยการหาของซ่อมยากมากนะครับ เรามีวัตถุดิบก็คือ ขวานสุริยาราตรีนะครับบวกสิบสองขวานสุริยาราตรีบวกเก้าขวาน ไอเนี่ยมันชื่ออะไรขวานมังกรจำศีลนะครับบวกแปดนะครับ ซึ่ง อ่าเราวันนี้เราจะเอา ขวานเนี่ยแปดไปซ่อมบวกเก้านะครับ แล้วก็เอาบวกเก้าเนี่ยตีขึ้นไปอีกนะครับ โอเค ลุยกันเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับผม การตีบวกก็ร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะก็คือติดแน่นอนนะครับไปซ่อมก่อน นะครับ วันนี้เราเล่นกันแบบยาวๆเลยคลิปนี้อาจจะยาวหรือเปล่าก็ไม่รู้ขึ้นอยู่กับว่ามันตีติดหรือไม่ติดนะครับ โอเค โอเคทุกคนเหมือนเดิมเลย คำนับก่อน คำนับก่อนครับ จึ๊บ map นี้เป็น map ที่ผมคาดหวังกับ map นี้มากๆนะครับ โอเคครับจะขึ้นสิบหรือไม่ครับ เดี๋ยวรู้สึกว่า ลงทุนหน่อยก็ได้นะครับ เรา อันนี้สักหน่อยนะครับ หินวีนะตีให้ให้เกียรติให้เกียรติมันที่ได้รับการซ่อมมาหน่อย โดยการใช้หินวีตีนะครับ โอเค นานทีผมจะใช้หินวีตีนะ ถ้าแบบไม่จากบวกสี่ขึ้นเป็นบวกหกเนี่ยผมไม่ใช้หินวีนะ ก็รอสักนิดนึงนะ จังหวะนี้เรารอสักนิดนึงนะครับ จากคลิป part ที่หนึ่ง part ที่สองเนี่ยที่ว่าพอถึงช่วงแสงเนี่ยผมได้ตัดออกไปนะครับ ก็คือไม่อยากให้รอนานนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมรอนานสักพักหนึ่งเลยนะครับก่อนที่ผมจะกดเนี่ยคิดว่าใกล้ได้แล้วนะ ลุยเลย จงติด ติดติดติด ตุ้มโอ้ยบวกสิบไป ถ้าดังเกินไปขออภัยด้วยนะ อันนี้เป็นการใช้ลองใช้ไมค์ตัวใหม่นะเพิ่งซื้อมานะครับ โอเคไป ถือว่าใช้หินวีตีสำเร็จนะครับเป็นการเปิดทางนะครับ ตอนนี้ก็มีคนมาตีด้วยนะครับผม เราจะตีขึ้นบวกสิบเอ็ดครับ ยังไงเราบวกสิบเนี่ย ซ่อมไอ้บวกสิบสองอาจจะได้ อาจจะติดนะครับ โอเค เมื่อกี้ใช้หินวีตีคนนี้เราจะไม่ใช้แล้วนะครับ แล้วเราจะไปใช้ไอ้นี่แทน คือผมจะมีความเชื่อประมาณหนึ่งว่าถ้า ไอเนี่ยติดผลึกอ่ะเราค่อยใช้หินธรรมดาตี แต่ถ้าอันเนี้ยไม่ติดผลึกอ่ะค่อยใช้หินติดผลึกตี มันจะเหมือนสับๆกันนะครับ เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราไปตีกันเลยดีกว่า โป๊ะเชะเด้งก็ให้โอเค ทีนี้ก็รอสักพักหนึ่งครับ รอเหมือนเมื่อกี้เลยนะฮะเมื่อกี้เรารอขนาดไหนเราก็รอประมาณนั้นเลย โดยกะเอา ผมจะไม่สโคปเวลาแบบ เช่นคลิปที่แล้วที่รอหนึ่งนาทีเนี่ยนะมันเกินไปนะเหมือนเรารอแล้วจริงๆก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ฉะนั้นผมเน้นให้สังเกตวงแสงเอานะครับ วงแสงเอาจริงๆถามว่ามันมันใช้ได้จริงไหมมันมันก็ดวงล้วนๆนะครับ มันก็ดวงล้วนๆแต่ว่าวันนี้จะมีดวงในการตีบวกหรือเปล่าในเมื่อเมื่อวานเราใช้ดวงในการ drop ของเหมันไปแล้ว เอ้ย drop drop ต่างหูทานเหมันไปแล้วนะครับแต่จริงก็ไม่อยากให้มันแตกตั้งแต่บวกสิบนะจริงๆมันมันมันรู้สึกเร็วไปอ่ะ ผมอยากใช้มันคุ้มค่าแต่ว่ามันเหมือนได้เวลาต้องตีบวกแล้วครับคุณผู้ชม มันใกล้แล้วมันต้องตีแล้ว เอาแล้วนะ ติดไม่สักกระตูไม่ติดนะครับแหกตามระเบียบเลยโอเคคลิปนี้น่าจะสั้นนะ <laughs> สั้นอยู่นะ จริงว่ามีโอกาสซ่อมไม่ได้ด้วยนะเผลอๆเอ้ยซ่อมได้ว่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังดี แต่จะได้วัตถุดิบไปซ่อมหินนั้นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แม่งยากมากเลยโอ้โคตรยากเลยจริง อันเนี้ยติดแล้วแต่จะตีต่อให้มันติดอันนี้ก็ยากมากเลยจริงคุณผู้ชม ผมว่าต้องเปลี่ยนชุดแล้วแหละจริง เปลี่ยนก่อน ตอนนี้ผมตีเลือกตีบวกช่วงสามทุ่มมันเป็นเวลาตีบวกเดียวกันกับที่ผมตี ขวานเนี้ยขวานที่ผมใส่อยู่เนี่ยบวกสิบเจ็ดติดมาตีต่อนะบวกสิบสองอันนี้ก็ยากอยู่นะครับ รู้สึกว่าจะลง ดานสำนักแล้วนะใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะครับ อ่า ตีนะฮะ เราจะมาตีกันนะครับ พร้อมแล้วนะ ไปเลยไปเลย ปุ๊บ เอาละลุ้นละลุ้นเยอะเหนียวเลยตอนนี้โอ้โห สิบสองขึ้นสิบสามเอาจริงๆคือถ้าเสียสิบถ้าเสียถ้าแตกตั้งแต่ตอนสิบสองไปสิบสามหรือสิบสามไปสิบสี่เนี่ยยังไงเราก็ไม่มีวัตถุดิบซ่อมนะครับ พอสุดท้ายคลิปก็จะไปโฟกัสที่ต่างหูทานเหมัน นะครับโอ้โหตอนนี้แบบ ยากครับยากครับยากมากๆเลย เอาว่ากดเลยดีกว่านะครับ ตีบวกแม่งจี๊ดจ๊าดถึงใจจริงๆเลย เอ้ย ขอหน่อยฮะโอ้ยไม่ติดด้วยเอ้ยเอ้ยเอาแล้ว <laughs> กูเริ่มไม่ค่อยไปวางใจไม่ไว้วางใจแล้วเดี๋ยวมาเลยเตรียมของที่เราจะตี สำหรับ ต่างหูทานเหมันนะมันอาจจะต้องใช้วิธีนิดนึงแหละผมว่าถ้าไม่ให้ตีอย่างเงี้ยแม่ง ได้แค่เผลอได้แค่บวกหกบวกหกแตกด้วยซ้ำเดี๋ยว รอก่อนครับ สวัสดีครับ หลังจากเมื่อกี้เราจะมาต่อกันนะครับ หลังจากตอนนู้นเลยนะเราจะมาต่อกันนะครับว่าการตีบวกครั้งสำคัญนะครั้งนี้รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงมันเป็นการตีบวกของตำนานครั้งแรกของผมเลยโดยผมแอบมาตีที่หุบเขาที่ถูกลืมนะครับมี channel เดียวเลย นะครับโล่งๆเลยครับ หมดโปร่ง โล่งสบายเราตีกันด้วยเซลล่าเลยครับวันนี้เดี๋ยวเติมพลังสัตว์ให้เต็ม ครับนี่ครับเพื่อดวงที่เข้มแข็ง ก่อนอื่นเราเปิดสุ่มความเกลือก่อนไหมก่อนที่จะมีดวงมันต้องมีความเกลือเยอะๆก่อน นะยิ่งเราเกลือยิ่งจะมีดวงนะครับอันนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแปดนาทีนะครับเราอาศัยช่วงเวลาเที่ยงคืนเนี่ยในการที่จะ ตีบวกนะครับ ต้องลองดูว่าจะได้ผลหรือไม่ นะอะไรอันนี้เกลือ เกลือเรียบร้อยนะครับแหมมันมันเกลือเร็วด้วยนะไม่ใช่เกลือธรรมดา อย่างรวดเร็วนะลูกเจี๊ยบได้ลูกเจี๊ยบมาแล้วโอเค ก้มกราบครับ ครับวินาทีต่อจากนี้ไปครับผม ของตำนานครับผม จัดเลยครับมันมันไม่ได้ ไม่ได้ยากเย็นเลยหรอกใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ โอเค ขึ้นบวกเจ็ดนะครับผมโอ้โหทุกวินาทีเป็นความสำคัญนะครับคือถ้า ไอเนี่ยถ้าของตำนานเนี่ยมันเสี่ยงจะแตกผมจะทำการขายก่อนนะ ขายก่อนเลยนะครับไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ จะขึ้นบวกสิบได้หรือไม่หรือจะขึ้นบวกเจ็ดได้ไหมหรือจะแหกที่บวกหก เออไปลองดูกันครับ จะแหกหรือไม่จะแหกหรือเปล่า จะแหกไหม มาดูกัน มาดูกันครับ แหกเปล่าแหกเปล่าแหกเปล่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้า สิบ ติดนะโอ้ ไปแล้ว ไม่จริงนะ ฉันว่า ตีตรงนี้ไม่ได้นะสิกลับไปตีที่เดิม กลับไปตีที่เดิมนะ มัน <laughs> แอบมาตีตรงนี้อย่ามาตีครับทุกคนอย่ามาตีนะตรงนี้ นะโอเคครับหลังจากเมื่อกี้เรา ตีบวกแตกนะครับ ก็คาดว่าเราไม่ควรใส่ชุดนี้อย่างยิ่งนะครับในการตีบวก นะนอกจากสุ่มยังเกลือแล้วตีบวกยังแหกด้วยนะครับ ใช้ไม่ได้เลยนะครับใช้ไม่ได้เลย ขอความหวังจากแบบนี้แล้วกันนะยังไงก็แล้วแต่ ขอความหวังจากแบบนี้แล้วกัน จริงๆอ่ะโอฮัน โอฮัน ขอพรจากโอฮันครับ ผู้ดูแลงานเทศกาลเออโอเคได้พรมาแล้วเราก็ นะครับเตรียมตัว จัดไปดิจัดไปดิ ความเกลืออะไรมันจะอยู่ตลอดไหม มันต้องไปบ้างเมื่อกี้เราเกลือแล้วเกลือมาเยอะแล้วฉะนั้นมันต้องติดนะครับคุณผู้ชม นะครับ <laughs> โอ้โหแหกที่บวกโอ้โห อับอายขายขี้หน้า <laughs> แต่ไม่อับอายนะเพราะว่าคนจริงก็ต้องบวกแตก ไปลองดูกันสักตั้งนะครับ ติดหรือเปล่าตรงดูทรงแม่ง มีแววแหกนะจริงๆนะ <laughs> สาม สามสามอันเนี่ยคือไปเลยตั้งแต่บวกหกอะปึ้ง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 เนี่ยโอ้โหแบบโอ้โหแบบ เฮ้ย เฮ้ยกดดิ กดดิ เฮ้ย กดแล้ว โอเคมันก็นิดนึงครับผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นหรอกจริงๆ ไม่ได้ตื่นเต้นเลย นะโอ้โหมันห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะคุณมันจะเอาอะไรมาตื่นเต้นโอเคครับเดี๋ยวเราจะต่อนะครับต่อกันเลยนะกดเลยเจอ นี่ไง โอ้โหรอต่อไป ต่อไปผมไม่ได้ตื่นเต้นเลยเลยนะจริงๆนะ ชิวๆมากคือแตกไปก็ยังไงอะของมัน drop ได้ได้มาฟรีอะไม่เสียอะไรอยู่แล้วนะแตกไปก็ เก็บไว้เป็นของดูดูเล่นนะเก็บไว้ในตู้โชว์เก็บไว้ในคลัง เขาได้กันทั้งเซิร์ฟแล้วจริงๆนะเฮ้ย ชิคกะปะกะปะกะตะกะโตว้าว โอ้โห ตื่นเต้นที่ไหนอะคุณ ผมเฉยๆชิวๆเลยอยู่ตรงนี้คือชิลมาก ชิลจัดอะ โอ้โห ก่อนก็จะก่อนโอเคโอเค กดเลย กดเลย โอเค รอครับรอไปก่อนเป็นแค่สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองเรารู้สึกว่าเอ้ยมันของตำนานจริงๆมันก็ไม่ต่างอะไรจากของวีรชนธรรมดา อืม เสียวๆอยู่ <laughs> เราเล่นครับเราเล่นครับโธ่คนเขาก็บวกแตกบวกห้าบวกหกกันเยอะเขาคนจริงกันทั้งนั้นจริงๆ ผมยังไงดีวะ <laughs> เฮ้ยกดไปแล้วเพิ่งกดไปแล้วต้องกด <laughs> บวกแตกมันแตกแล้ว ต้องมีการบวงสรวงนี่บวงสรวงกระถางธูปแห่งความสงบ เราต้องเข้าฌานหน่วยเข้าฌาน เฮ้ยโอ้ เฮ้ย เฮ้ย เสียวๆไงไม่รู้ เปลี่ยนเสื้อก่อนดีกว่า <laughs> เปลี่ยนชุดก่อนนะครับคุณผู้ชม นี่คือชุดแห่งการ ตีบวกที่ผมยกให้ว่ามันเป็น the best เลย the best แห่งการตีบวกก็คือชุดนี้ครับ นี่ครับผมแต่ต้องอาศัยระยะเวลานิดนึงนะครับขอพรไงขอพร จึมโฮอายองด้วยโฮอายองขอขอพรด้วยถ้าเรารู้สึกว่ามันเกลือไปเนี่ยเราพักครึ่งก่อนแล้วเราก็มาหมุนแผ่นป้ายก่อนดีกว่าจะได้อะไร อีสวยอันนี้อันนี้ใหม่ ไม่เอาได้ไหมอันนี้ อยากได้อาวุธ อยากได้อาวุธสวย อาวุธไม่เอาอันนี้ ไอเวนกูมีแล้ว สร้อยอ่ะให้มาทำไมวะ อ่าเดี๋ยวไฮไลท์หลักของเราตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ ทานเหมันนะครับผมมันเกี่ยวกับนี่ล้วนๆเลยนะครับ ไป ลุยต่อ เกลือเป็นเกลือครับคุณผู้ชมครับแหกที่บวกแปดก็แหกที่บวกแปดต่อไป ได้เวลาที่ บวกเก้าต้องเฉิดฉายแล้ว บวกเก้าโอ้โห เอา เราโค้งคำนับก่อนนะกัน พอไม่มีการโค้งคำนับทีไรเนี่ยเรามักจะ ตอนนี้เสี่ยงมาก <laughs> ที่จะไปที่บวกแปดถ้าเราเอาไปใช้งานได้มันก็ดีนะครับแต่ก็อยากจะให้มันมากกว่าบวกแปดนะแต่ เราจะลุ้นการตีบวกครั้งนี้ไปด้วยกันคุณผู้ชมมันบึ๊บบับบึ๊บบับแล้วมันบึ๊บบับแล้วมันมีแสงสีฟ้าๆออกมา มันออกมาเยอะเลย มันคือแสงแห่งการแหกหรือเปล่าเราตีบวกกันมาเกือบครึ่งชั่วโมง โอ้โหไปกดไปเลยตีน้อยขอร้องเฮ้อเออ เฮ้อ ไปผมไม่ได้ตื่นเต้นเลยเลยนะจริงๆนะ ชิวๆมากวาลีพิสุทธิ์ครับนี่คือชุดแห่งการ ตีบวกที่ผมยกให้ว่ามันเป็น the best เลยแตกไปก็ เก็บไว้เป็นของดูดูเล่น แตก ที่บวกแปด กูซ่อมไม่ได้ด้วย <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็คือเรียบร้อยนะครับผมบวกแปดนะครับไม่น่าบวกตรงนี้เลยนะจริงๆนะ โอเคชุดนี้ก็ไม่ได้นะครับเราต้องหาชุด เราต้องมีสตาฟชุดไว้นะครับว่าชุดไหนเหมาะกับการตีบวกนะครับไม่ใช่ชุดนี้นะหนึ่งไม่ใช่แน่ๆ เมื่อกี้แหกไปแล้ว <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปดูซิว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไง สวัสดีครับ